ไปสิคะที่ลิงก์กดเลย กดปืด มันเข้าเซเว่นแล้ว พอมันเข้าเซเว่นแล้วมันเด้งไปที่ลิงก์เลย เอาจ้า สีแดงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ ซื้อ กด ตืด ซื้อแล้วค่ะ เลื่อนเลยค่ะ เลื่อนลงไปให้สุด คิดว่าน่าจะให้กดยอมรับแหละ ยอมรับ ค่ะ จ่ายตังค่ะ
แล้วจะรับที่เซเว่นหรือไปส่ง
รับที่เซเว่นดีกว่า
รับที่เซเว่นสาขาไหนอ่ะ
รับที่เซเว่น เขาบอกไหม
ค้นหาเซเว่นสาขาไหนอ่ะ
สาขานี้ไง ตึกไทยซีซี search เลย
อ้าวไม่ได้
ได้ละ ตึกไทยซีซี แล้วก็ปิด ได้มาแล้ว ปิด เลือกยัง เลือกแล้ว แล้วก็ เขาให้ search นี่ search ข้างล่างได้นะ
ก็อย่างนี้ไม่เหรออ่ะเอออ่ะโอเค แล้ว
แล้วก็จ่ายตังค่ะ วิธีการชำระเงินกด เอาเลยค่ะ จ่ายด้วยอะไรดีคะ
เติมไหมหรือชำระที่ คิว อาร์ Payment
อ้าว เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีการชำระว่าจะชำระด้วยอะไร อ่า ลองเลือกค่ะ แล้วแต่เลย ชำระที่อะไรดีคะ ชำระที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวลงไปชำระเคาน์เตอร์ เอาไหม
อ่ะได้แล้วเนาะแลกส่วนลดห้าสิบห้าบาท จะแลกเหรอ
จะแลกไหม เนี่ยเขามีด้วย
ไม่ไม่ไม่รู้
ให้แลกส่วนลดแล้วแต่เรา
อ่ะแลกก็ยังไง
กดซื้อสินค้าค่ะ เย้ จบ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปซื้อที่เซเว่นชำระเงินภายในวันที่หกก็คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็ไปเอาของได้เลย โอเค